ด่วน มาแล้ว ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง จังหวัดไหนบ้าง สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทย กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ รวมถึงมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ เนื่องจากบริเวณประเทศไทยมีความร้อนสะสม จึงทำให้ฝนที่เกิดขึ้นจะมีลมกระโชกแรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วย ซึ่งในวันนี้เป็นต้นไป บริเวณประเทศไทยเกือบทุกภาค จะมีฝนตกหนัก และลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใด จังหวัดใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น โดยพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย โดยในวันนี้จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย แต่ส่วนมากยังคงอยู่ในบริเวณด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ โดยลักษณะอากาศในบริเวณภาคเหนือวันนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 22-27 มิถุนายน 2565 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงยิ่งขึ้น โดยในช่วงวันที่ 22-24 มิถุนายน 2565 ร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ มีฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยในช่วงดังกล่าว บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส จากที่เราได้ติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะเข้ามามีอิทธิพลในช่วงวันที่ 22-27 มิถุนายนนี้ ส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ 100% นะคะ จะอยู่ที่ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่เท่านั้น ซึ่งในบริเวณบางพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านกำลังต้องการฝน อาจจะพลาดฝนในชุดนี้ หรืออาจจะมีฝนเข้าไปตกแรง เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีค่ะ ว่าสภาพอากาศในบริเวณนั้นๆ จะเอื้ออำนวยต่อการที่ฝนเข้าไปตกหรือไม่ อีกหนึ่งสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษ นั่นคือลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งหากเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใด ส่วนใหญ่จะยังความเสียหายมายังทรัพย์สิน รวมถึงบ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วย ซึ่งต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม รวมถึงใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่น และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องชาวเรือ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมกันนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ